กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Ghost Soul M หรือว่าเกม Ghost Online เวอร์ชันมือถือนะครับ ในคลิปนี้ครับผมผมจะพูดในเรื่องของตัวเกมเนาะว่าตัวเกมมันเปิดให้เล่นจริงวันไหนนะครับ แล้วก็แนะนำการอัพค่า status ของแต่ละอาชีพ ตอนนี้ครับผมก็มียอดลงทะเบียนครับผมทะลุ สอง ล้านการลงทะเบียนแล้วนะครับอ่าซึ่งในตัวเกมเนาะก็กำหนดการเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการนะครับผมคาดว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ข้อมูลนี้ผมได้มาจากเว็บไซต์ของทางค่ายเกมเนาะเว็บไซต์ M Game นะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าตัวเกมนะครับมันจะลง store เนาะอ่าผมว่ามันน่าจะลง store ของเกาหลีเนาะอ่าเพราะว่าเซิร์ฟหลักของตัวเกม Ghost Online หรือว่าเกม Ghost Soul M นะครับผมเนาะเซิร์ฟหลักมันก็อยู่ที่เกาหลีใต้เนาะแน่นอนครับผมว่าตัวเกมครับผมอันดับแรกมันก็จะไปลงที่ store ของเกาหลีใต้ใช่ไหมล่ะครับอ่าแต่ store ไทยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะลงหลังจากที่ลง store เกาหลีใต้นานเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็รอคอยนะผมอัปเดตจากทางทีมงานหรือว่าเว็บไซต์ M Game เนาะแน่นอนครับผมตัวเกมก็จะเล่นผ่านระบบ Android เนาะ iOS นะครับอ่านี่ครับเห็นไหมครับ ลงใน Google Play อ่า Apple Store แล้วก็ One Store เนาะอ่า One Store ครับผมจะเป็นแอปพลิเคชันครับผมเอาไว้ลงเกมจากทางฝั่งของเกาหลีใต้นะครับ ตัวเกมเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนแน่นอนนะครับ ใครที่รอคอยครับผมเกม Ghost Soul M หรือว่าเกม Ghost Online เวอร์ชันมือถือก็เตรียมพร้อมรอเล่นได้เลยนะครับผมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ เกม Ghost Soul M นะครับผมก็เปิดให้เราทดลองเล่นเนาะช่วง ซี บี ที ครับผมประมาณเดือนพฤษภาคมเนาะช่วงเปิด ซี บี ที ครับผมคนไทยเราเล่นเยอะมากนะ ผมว่าตัวเกมมันน่าจะเปิดใน store ของเกาหลีก่อนนะครับอ่าแล้วก็ค่อยมาเปิดที่ไทยเนาะผมขอสรุปให้เลยละกันนะครับตัวเกมเปิดให้เล่นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับแฟนๆของ Ghost Online หรือว่า Ghost Soul M เตรียมพร้อมเล่นได้เลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในตัวเกมกันเลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
เสียงดนตรีที่คุ้นเคย ตอนเราสร้างตัวละครนะครับผมระบบเกมจะให้เราเลือกฝ่ายนะ ก็จะมีธรรมะกับอาธรรมนะครับ ฟ้าจะเป็นธรรมะเนาะ สีแดงก็จะเป็นอาธรรมนะครับ ก็จะมีห้าอาชีพให้เราเลือกเล่นนะครับ ก็จะมีอาชีพจอมยุทธ นินจา นักพจน์ จอมพลัง มือปราบ ไม่แน่ครับผมตอนเปิด โอ บี ที น่าจะมีอาชีพพวกหมอผีแล้วก็มือสังหารเข้ามาด้วยเนาะ อาชีพจอมยุทธนะครับ อาชีพจอมยุทธนะจะใช้อาวุธ ดาบและกระบี่ครับผมเป็นหลัก และมีพลังโจมตีที่สูงนะครับ แล้วก็มีพลังป้องกันที่ดีเนาะทำให้อาชีพจอมยุทธครับผมเป็นอาชีพที่เป็นความสมดุลทั้งสองด้านนะครับ อาชีพจอมยุทธครับผมคนนิยมเล่นอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับ อาชีพนินจา อาชีพนินจาก็ผมจะใช้อาวุธกรงเล็บและดาวกระจายเป็นหลักนะครับ อาชีพนินจาครับผมมีการโจมตีที่รวดเร็วและการหลบหลีกที่คล่องแคล่วนะครับ อาชีพนินจาก็ควรเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ ฟาร์มง่ายเวลง่ายเนาะ อาชีพนักพจน์นะครับ จะใช้พัดและไม้เท้านะครับเป็นอาวุธ อาชีพนักพจน์นะผมจะเป็นอาชีพสายเวทนะครับ มีการโจมตีที่ไกลและทำลายสูงนะครับ และมีพลังป้องกันที่สูงด้วยนะครับสำหรับอาชีพนักพจน์อาชีพนี้ก็ผมฟาร์มง่ายเนาะแล้วก็เล่นง่ายด้วยครับผมใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ไม่รู้ว่าจะเล่นอาชีพไหนนะครับ ผมแนะนำให้เล่นอาชีพนักพจน์ อาชีพจอมพลังใช้ขวานและกงจักรเป็นอาวุธนะครับ จะมีพละกำลังที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็โจมตีระยะไกลและใกล้ได้สบายเลยนะครับ อาชีพมือปราบ ใช้ธนูและปืนเป็นอาวุธ สามารถยิงระยะไกลได้สบายเลยนะครับผมสำหรับอาชีพมือปราบเนาะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อาชีพนี้ฟาร์มสบายนะครับผมเวลง่าย ถ้าถามว่าเล่นอาชีพไหนดีนะครับ ทุกอาชีพดีหมดนะครับเนาะอยู่ที่เราเล่นนะครับอาชีพหลักๆของเกม Ghost Soul M ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะแนะนำการอัพค่า status ของแต่ละอาชีพนะครับ อันนี้ดูไว้เป็นแนวทางก่อนเกมเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการนะครับ
หลายคนอาจสงสัยนะครับเกี่ยวกับค่า status ของตัวละคร ว่าค่านี้อัพแล้วเพิ่มอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ทุกคนเห็นรูปผมขึ้นได้ไหมครับ จะเป็นค่า status นะครับผมก็จะมีสี่ค่านะครับ มี เอส ที อาร์ ถ้าเซิร์ฟไทยก็คือพลัง Dex เซิร์ฟไทยก็คือสติ Con ปราณนะครับ Int ปัญญานะครับ ค่า เอส ที อาร์ คือพลังนะครับ อัพแล้วจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังชีวิตหรือว่า เอช พี นะครับ ค่า Dex สติ อัพแล้วจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ค่า Con ปราณ อัพแล้วจะเพิ่ม เอช พี พลังชีวิตและเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ค่า Int ปัญญา เมื่ออัพแล้วจะเพิ่มพลังเวท และ เอ็ม พี มานา อันนี้ผมอ้างอิงมาจาก พี ซี เลยนะครับ แล้วก็มาแปลให้ทุกคนนะครับผม ว่าค่าต่างๆนั้นถ้าเทียบเท่ากับเซิร์ฟไทยนะครับ ก็จะเป็นค่าตามนี้เลยนะครับ ต่อไปมาดูการอัพ status ที่แนะนำนะครับ ว่าอาชีพไหนอัพ status อะไรบ้างนะครับ ที่แนะนำนะครับ อาชีพจอมยุทธ จอมยุทธจะมีสองอาวุธนะครับ ก็จะมีกระบี่แล้วก็ดาบนะครับ status ที่แนะนำนะครับให้อัพ Dex สาม Con หนึ่งหรือว่าสติสามปราณหนึ่งนะครับ อาชีพนินจา อาชีพนินจาจะมีอยู่สองอาวุธนะครับ จะมีกรงเล็บแล้วก็ปลาดาว status ที่แนะนำนะครับ Dex สาม Con หนึ่งหรือว่าสติสามปราณหนึ่งนะครับ อาชีพนักพรต อาชีพนักพรตนะครับจะมีสองอาวุธนะครับ ก็จะมีพัดและก็คทานะครับ status ที่แนะนำ Int สาม Con หนึ่งหรือว่าปัญญาสามปราณหนึ่งนะครับ อาชีพจอมพลัง อาชีพจอมพลังจะมีอยู่สองอาวุธนะครับ ก็จะมีขวานแล้วก็กงจักรนะครับ status ที่แนะนำ เอส ที อาร์ สาม Con หนึ่งหรือว่าพลังสามปราณหนึ่งนะครับ อาชีพมือปราบ อาชีพมือปราบจะมีอยู่สองอาวุธนะครับ จะมีธนูแล้วก็ปืน status ที่แนะนำ Dex สาม Con หนึ่งหรือว่าสติสามปราณหนึ่งนะครับ ส่วนใครที่จะปรับเปลี่ยนอย่างไรนะครับ ก็อยู่ที่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับผมอ่าอันนี้ผมแค่แนะนำในการอัพ status ของแต่ละอาชีพนะครับผม ในส่วนในการอัพค่า status ก็เป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าใครที่เคยเล่นเกม Ghost Online แล้วลืมนะครับว่าอาชีพไหนอัพ status อันไหนบ้างนะครับ
สำหรับแนะนำแนวทางในการอัพค่า status ต่างๆของแต่ละอาชีพก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในตัวเกมกันเลยนะครับ เสียงดนตรีที่คิดถึงเกมในวัยเด็กของใครหลายๆคนนะ ใครที่ทันเกมนี้นะครับที่เล่นบน พี ซี สมัยแรกๆนะครับผมเนาะ อายุก็ไม่น่าจะต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับผมรอเล่นได้เลยนะครับสำหรับเกม Ghost Soul M นะครับ เปิดใน store เกาหลีนะครับ ระบบต่างๆครับผมของตัวเกมก็ถอดแบบมาจากระบบของ พี ซี เลยนะครับ ระบบอัพค่า status ระบบ skill ระบบอัพ skill ระบบรับ quest เนาะก็ถอดแบบมาจาก พี ซี ทั้งหมดเลยนะครับอ่าระบบการเล่นระบบการต่อสู้เนาะในเวอร์ชั่นมือถือครับผมก็จะมีระบบ auto นะผมเข้ามาด้วยเนาะเห็นไอ้ผีตาหวานนี่คิดถึงสมัยก่อนนะครับเนาะช่วงนั้นผมเล่นในช่วงที่เอเชียซอฟนะครับผมเนาะเปิดในช่วงนั้นนะครับผมเล่นสนุกมากนะครับผมอ่าตอนนั้นก็เติมหมดเยอะอยู่นะสำหรับเกม Ghost Online เวอร์ชัน พี ซี เนาะตอนนั้นสมัยนั้นนะครับก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับข่าวสารจากเกม Ghost Soul M เนาะสรุปครับผมเปิดให้เล่นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับแล้วก็แนะนำ ห้า อาชีพหลักๆนะครับแล้วก็แนะนำแนวทางในการอัพค่า status ของแต่ละอาชีพนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ